ละอา นางสาวพิมรัชดาทิติรัตน์พัชรีรัตน์การกิจหลาน นางสาวนางตวงพรหลานเขยนายเดวิสัน เหลน เด็กชายเทสันเด็กหญิงทาเลีย ครับขอ นมัสการพระพุทธธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณ บ้านเลขที่12ถนนพัฒนาการซอยพัฒนาการ69แยก9-2เขตประเวศแห่งนี้พร้อมทั้งขอถวายน้ำดื่มบริสุทธิ์ ผลไม้ขนมหวาน ครับ ขอทุกๆองค์ท่านโปรดรับไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวข้าพเจ้านายธรรมชาติพิกุล ภรรยาบุตรธิดาและลูกๆหลานๆทุกคนขอให้ ทุกๆคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ โดยเฉพาะปีนี้ เกิดโรคติดต่อนะฮะโควิด -19 เพราะงั้นของคาวก็เลยไม่ได้ถวายแต่ของที่ ปลอดภัยนะครับ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอภิบาลนะฮะ ให้ ทุกๆคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากอะไรต่างๆคนที่ทำงานก็ขอให้การงานเจริญก้าวหน้า ขอให้ทุกๆคนในครอบครัวพบเจอแต่เรื่องดีๆรับแต่เรื่องดีๆพบแต่คนดีๆตลอดปี 2564 และตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ กราบนมัสการ กราบนมัสการท่านท้าวเวสสุวรรณโน กราบถวายบังคม องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จพ่อร5รัชกาลที่ 9 เสด็จพ่อร9และองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์แห่งชาติไทย ขอให้ชาติไทยเจริญก้าวหน้าแคล้วคลาดจากลา